จะทำอะไรที chat, uh, uh, ่ผู้ชายคนนี้เหยาชีวิตผู้ชายคนนี้เลยเธอมาขวางทางดอกฉันผู้ชายคนนี้ มันมีความสำคัญอะไรกับเธอผู้ชายคนนีน้เด็กคนนี้เขาคือลูกและผัวขอ,องผมชัดเจนไหมคะผมมีผัวแล้วใช่ไหมคะมีผัวแล้วทำไมไม่บอกทำไมทำไมไม่บอกแล้วทำไมไม่ถามล่ะ มีผัวแล้วทำไมไม่บอกมันรอมารอกฉันแล้วทำไมเบื่อยิงลายไปเล่นที่อะไรวะเนี่ยมีผัวใช่ไหมคะแต่เธอกลับไม่บอกม่มี <c oughs> ใครน้องอะไรวะฉันยอมรับ ในความกล้าหาญของเธอไม่เสียดายที่น้องฉันขอกำพลที่ลูงรักหลงชอบเธอบันดนี้น้องของฉันตกลงหายตายจากไปก็พระเธอ อย่าให้เรื่องแบบดีมันเกิดขึ้นแต่ทุกคนไม่เคยถามองเชอร์เลยสักนิดจะให้ผมเชิญทำยังไงได้ล่ะพี่คะผมเชิญไม่ได้มีใจเรื่องต่อพ่อแท้ๆกับคนเลยจฉให้ผมเชิญทำงานกับคนที่ผมเชิญไม่ได้รัไไรรกได้ยังไงให้โปล่อยียงพี่คะปล่อยผมเชิญไปทะปล่อยครอบครัวขอมฉันไปทำเถียงพี่คะจะทำอะไรที่จะ เธอก็เหมือนสมบัติของน้องชายฉันน้องฉันได้สั่งเสียกับฉันไว้ว่าหากว่ามาแม้ทำม,มีโอกาสได้พบเธอให้เธอเดินทางกลับสู่แผนดินของหลวงรนอนนี้ฉันจะทําตามอย่างที่น้องฉันขอสิ่งสําคัญที่สุดคนรักของน้อง ก็เหมือนคนรักของพี่ไม่เเมื่อน้องสิสมบัติสุดท้ายที่น้องมีก็คือเธอพี่จะขอเชิญเธอไม่ไปรานนี้เที่อพี่ทุกที่ไม่ได้ขอนหรอกไปผมฉัมีลูกมีผัวแล้วไปผมจะไม่ถอยเขาให้ตายยังไงผมฉัก็ไม่ไป กลัวแล้วอื้ยไอ้หนูเอ้ยทำไมน่ารักอย่างนี้นะลูกรักพ่อเหรอฮะรักแม่รักจ้ะ ーやっぱり。<laughs> ไม่เห็นจะต้องออกแรงขนาดนี้ฉันไม่มีทางเลือกเลยกระเด้๋ยฉันจะยอมยอมคำตาทุกอยาพานตงกตาแต่ฉันอยากจะขอสัญญาสักสามข้อถ้าจะให้ฉันได้หรือเปล่าจะทลายมากกว่าสามข้อ ที u, ่ก็ให้เธอได้อยากได้อะไรเนาะสัญญาคอที่หนึ่งเมื่อไปถึงพินทีขอหลงท่านจะต้องยกย่องจันทรายผู้นี้เป็นเมียเองเป็นหนึ่งจะเพียงผู้เดียวจัดจัดจัดมีสัญญาสัญญาคอที่สอง กสัญญาจ้ะสัญญาข้าที่สั่งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจงตราบสิ้นหลบหายใจ เราลูกกับเบียกูไปจับไปแล้วเพื่อนฉันเท่าไรตัวไม่ได้ช่วยเจ้าไม่ได้ <c oughs> เป็นอะไรรึเปล่าลูกไปทำอะไรลูกหรือเปล่าเก็บตัวไหนไหมไอ้พานองมันหิ้วลูกมึงเป็นไก่เลยกูช่วยไม่ได้สงสารเด็กพานองไปแล้ว ตัวน,นี้ลูกเองเมียกูไปไอชาช่วยเสียงหาเบอร์ชอยา่าไปช่วยลูกกับเมียกูน,นะตอนนี้มึงไม่ได้แต่ไปก็มีเ,เมถิไปตายเถอะเปล่าใช่กูว่าตอนนี้มึงต้องห่วงชีวิตลูกมึงไม่เป็นที่ตั้งนะเพื่อนก็ได้วันนี้เป็นวันของมึงหมนขึน้นนงา ก็เป็นไว้ของกูกับลูกบ้างดูจะเก็บความเก็บความช้ำนี้เอาไว้แล้วสักวันหนึ่งุณจะไปทวงลูกกับแม่กูกลับคืนมาให้ได้เอาไงเอากันกูจะอยู่กับเพื่อนกูอยู่กันหมดช่วชีวิต มีเสียใจไม่อ,ไอี่รายแตเสียถูกคนแพลแปลไม่เยกลูกซ้ำยังถูกเยี่ยมีสร้างความเสียใจทั้งพ่อทั้งลูกไ,ไปอยู่กับพเออ ตาจะไม่ไปอยู่ด้วยกันไปดูเขตชายแดนกลางป่าลึกไปเพื่อนถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ผาโนมกูฆ่ามึงแน่กูช่วยมึงแต่กูขออะไรมึงสักอย่างได้ไหมเพื่อนมึงจะให้กูได้ไหมขอเมื่อก่อนขออันนี้ขอได้ปะขอใครอ่ะไปดูเก็บก่อนไม่ว่ากันไอ้โนมไปดูกับเพื่อนไปตลอดโอ้ย